สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะคะเด้อ <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lifestyle by สาวสกลนะคะ พาพี่น้องลงมา เสียหญ้า เสียหญ้าอ้อมต้นแอปเปิลค่ะเสียเป็นแล้วต้นหนึ่งแล้วต้นหนึ่ง อันนี้มาเสียหญ้าเนี่ยเพราะว่ามันมีต้นมิ่น ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงแล้วนะคะ ฮ้อนค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ฮ้อนฮ้อนเฮ็ดงานก็เฮ็ดได้แต่ยามกลางเว็น เอ้ยเฮ็ดได้แต่น้ำตอนแลงจ้ะ ว่า มันฮ้อนค่ะ มื้อนี้สามสิบกว่าองศาพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย สามสิบกว่า ก็เลยเฮ็ดได้แต่น้ำตอนแลงเวียกพุ่นน่ะต้นมิ้นเราก็เลยสิขุดออกสิเอาไปปลูกหม้องใหม่ เสียงนกเสียง เสียงนกพิราบ นกพิราบหลายหลาย ต้นมิ้น มันลามออกมาสิไปปลูกหม้องใหม่ซะดอก มื้อนั้น <laughs> คุ้มเฮ็ดย่างเรามาเล่นกับพ่อใหญ่ ย่างไปทางอันต้นลาเวนเดอร์ของเราเห็นหยากเลย อดบ่ได้ จัดพากันจัด จนว่าแล้ว ขึ้นมาเบิ่งมือเจ้าของบ่ได้ใส่ถุงมือ มือพองเบิด มือพองเบิดดีดัน ดีแต่บ่มีลูกค้าบุก ว่าซั่นล่ะโอ้ยตายตายแสบมือ ต้นมิ้นมันลามออกมา เอาสิเอาไปปลูกใหม่ ต้นมิ้นอันนี้เป็นต้นมิ้นไอ้ เฮดซ่าดื่มนะจ๊ะ ต้นมิ้น สิไปปลูกหม้องใหม่ อันนี้ก็ดอกไม้ขนาดนี้นี่ เพิ่นเบิดดอกละ มีแต่หัวของเพิ่นดอกเบิดล่ะ ปีหน้าเพิ่นจั่งสิออกดอกให้ใหม่ มิ่นแบบนี้ตายยากปลูกง่าย โอเคนะคะ <coughs> ถ้าชอบคลิปของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ นี่แหละบุกเบิก ป่า อันนี้เราก็สิเอาอัน เปลือกไม้ที่เราซื้อมานะคะเราก็สิเอามากบ เพื่อว่าจะไม่ให้มันแห้งแล้วหญ้าหญ้าก็จะไม่ขึ้นนะคะ อันนี้มันอันนี้เก่าหลายปีแล้วเราพาเนี่ยมาใส่อีกนะคะ ต้นผลสาวสกลก็เฮ็ดแล้วเมื่อวาน โอเคนะคะ บรรยากาศยามเย็นจ้ะพี่น้องจ้าคือเก่า ที่เก่าที่เดิมนะจ้าพี่น้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้อ่ะปีนี้ร้อนมากๆพี่น้องเอ้ยเพิ่งจะมีฝนตกได้มื้อสองมื้อ ปีนี้ก็จะแห้งและไม่มี เช็คดูข่าวก็ฝนไม่ตกนะคะ สถานที่แห้งป่าแห้งก็โอ้โห นี่ก็ช่วงนี้ก็งด งดกิจกรรมปิ้งย่างในป่านะคะเพราะว่ามัน แห้งแล้งไม่มี ไม่มีฝนนะคะ ก็จะงดก่อนเขาก็จะแจ้งก่อน ทาง แต่ละสถานที่เขาก็จะแจ้งนะคะเพราะว่ามันแห้งแล้ง ไอ้ระงับการ ไฟไหม้ป่านะคะ พี่น้องจ๋า ก็จะรอนู่นแหละฝนตก อากาศชุ่มฉ่ำนู่นแหละนะถึงจะปิ้งย่างได้นะคะ แถวแถวบ้านก็ปิ้งย่างได้เพราะว่ามีเตามีอะไรนะคะ แต่ว่าตามป่าตามอะไรก็ ต้องระวังนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องงดไว้ก่อน ถึงถึงสถานที่เขาเตรียมไว้ให้เรา แต่เราก็ต้อง งดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้เขาให้งดก่อน เพราะว่ามันแห้งแล้งฝนไม่ตก ต้องรอฝนตก อีกทีนะคะ ถึงจะทำกิจการกิจกรรมก่อไฟปิ้งย่างได้นะคะ อากาศยามเย็น โอเคนะคะ บ๊ายบาย